สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พนักงานแบงค์ถึงกับพูดไม่ออก ลุงชราเบิกเงินธนาคาร พนักงานให้ไปกด ATM เรื่องนี้เป็นคติเตือนใจได้ดีที่สุด มีลุงแก่ๆชราแต่งตัวธรรมดามอซอ เดินงกๆเงินๆมาที่เคาน์เตอร์ธนาคารและขอเบิกเงิน ลุง ลุงขอเบิกเงิน 1,000 บาทหน่อยสิ พนักงาน ลุงคะ เบิกเงินแค่นี้ ทำไมไม่ไปเบิกที่ตู้ ATM ล่ะคะ ลุง ลุงกดไม่เป็นเลยมาที่เคาน์เตอร์น่ะ พนักงาน ที่เคาน์เตอร์เขาให้เบิกตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ ลุง งั้นลุงขอถอนเงินหมดบัญชีเลยแล้วกัน แล้วก็ยื่นสมุดบัญชีให้พนักงาน แต่เมื่อพนักงานสาวรับสมุดบัญชีไปก็ต้องตกใจ เพราะมีเงินตั้ง 10 ล้าน พนักงาน คุณลุงคะจะถอนเงินหมดวันนี้ไม่ได้หรอกค่ะ คุณลุงต้องแจ้งล่วงหน้า เพราะเงินมันมีเยอะนะคะ ลุง งั้นลุงถอนได้มากที่สุดเท่าไหร่ พนักงาน ถอนได้มากสุด 2 ล้านค่ะ ลุง โอเค งั้นถอน 2 ล้านให้หน่อยนะ พนักงานทั้งสาขาก็รีบมาอำนวยความสะดวก พาไปนั่งโซฟานุ่มๆ พร้อมเสิร์ฟชากาแฟเต็มที่ พร้อมทั้งกล่อมให้ยังฝากเงินที่เหลืออีก 8 ล้านต่อไป ผ่านไปสักพักพนักงานก็นำเงิน 2 ล้านมาให้ลุง พอลุงได้รับเงินแล้วก็หยิบเงินไป 1,000 บาทใส่กระเป๋ากางเกง พร้อมทั้งบอกว่า ช่วยนับเงินที่เหลือ แล้วเอาเข้าบัญชีลุงเหมือนเดิมด้วยนะ ขอบคุณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก postjung.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ